สถานการณ์ล่าสุดนะครับ หลังจากที่วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการโรงเรียนของคุณหยกนะครับ ไม่ได้มาพูดคุยเจรจาร่วมกับทางพรรคก้าวไกลได้แก่คุณเบญจาและคุณวิโรจน์ ซึ่งวันนี้ครับทางโรงเรียนก็มีจดหมายเพื่อเรียนผู้ปกครองโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสรุปเลยนะครับว่าหนังสือฉบับนี้ก็ยังยืนยันว่าคุณหยกเนี่ยไม่มีสถานภาพการเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และก็ขอแจ้งให้ผู้ปกครองทุกท่านทราบว่าในวันนี้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้รับการประสานงานจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นศูนย์กลางเพื่อร่วมปรึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยประชุมร่วมกันในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ณ อาคารสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยมีผู้ร่วมประชุมประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปลัดกระทรวงครับ อธิบดีกรมส่งเสริมสุขภาพเด็กและเยาวชน สหวิชาชีพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นายกสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และตัวแทนผู้ปกครอง โดยจากรายงานดังกล่าวนะครับ ก็จะไม่ได้มีตัวแทนของทางพรรคก้าวไกล หรือแม้กระทั่งกรรมการสิทธิ์ ตลอดจนคนกลาง หรือแม้กระทั่งทางผู้ปกครองของทางคุณหยกนะครับ จะไม่ได้มาร่วมประชุมเพื่อหารือในกรณีนี้